สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยคุณครูศิรัญญา น้อยวานิชนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ ที่มีทั้งหมด 8 มาตราไปบ้างแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในคำในมาตราที่มีตัวสะกดนะคะ หลายตัวนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้กันที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวถูกต้องไหมคะ แต่สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ มี 4 มาตรานะคะ ได้แก่มาตราแม่กกนะคะ มาตราแม่กกนะคะ ก็คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอละคัง เป็นตัวสะกด เมื่อออกเสียงจะมีเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ เช่น โตกนะคะ ตัวสะกดคืออยู่ด้านหลังสระแล้วก็พยัญชนะต้นนะคะ กอไก่นี้ก็คือจะอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ถ้ามีตัวกอไก่ขอไข่คอควาย คอละคังเป็นตัวสะกดก็คือเป็นมาตราแม่กกทันทีนะคะ สุนัขนะคะ ตัวสะกดก็คือขอไข่นะคะ ขอไข่นะคะ นี่ขอไข่ก็จะอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ สะกดสออูสุนออะกอนักนะคะ เวลาเขียนเขียนขอไข่ แต่เวลาสะกดเสียงขอไข่เนี่ยจะเหมือนกอไก่นะคะ ต่อไปนะคะ วิหกนะคะ คอควาย สะกดด้วยคอควาย แต่เวลาเราอ่านออกเสียงก็จะเป็นหออกกอหกนะคะ ก็คือคอควายเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาตราต่อไปก็คือมาตราแม่กดนะคะ มาตราแม่กดนะคะ ดอเด็กนะคะ โอ้โห มาตรานี้จะมีตัวสะกดเยอะที่สุดนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ดอเด็ก จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมุนโท ทอพุเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง แล้วก็สามสอนะคะ จำไว้นะ ออกข้อสอบบ่อยนะคะ สามสอก็คือสอศาลา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกด จะอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ เมื่อเราออกเสียงก็จะมีเสียงดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างคำระนาด นออาดอนาด อันนี้ตรงตัวอยู่แล้ว ดอเด็กเหมือนกัน มาตราแม่กดรู้แน่นอนนะคะ แพทย์ ทอทหาร แต่เวลาเขียนเขียนทอทหาร แต่เวลาอ่านพอแอดอแพทย์จะเป็นดอเด็กสะกดนะคะ ก็อยู่ในมาตราแม่กด ทอทหารนี่นะคะ ทอทหารจะอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ต่อไปนะคะ จัตุจักร จัตุรัสนะคะ จัตุรัสนะคะ
นาฬิกาที่ซื้อตั้งแต่ DIY
ตอเต่าเป็นตัวสะกดนี่นะคะนักเรียนตอเต่านะคะ แล้วก็สอเสือนะคะสอเสือเป็นตัวสะกดนะคะก็จะอยู่ในมาตราแม่กดเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนจำได้ไหมผ่านมาตราอะไรมาแล้วบ้างคะผ่านมาตราแม่กกกอไก่นะคะมาตราแม่ กดดอเด็กนะคะและอันนี้คือมาตราที่3นะคะก็คือมาตราแม่กล จะเป็นนอหนู นะคะ ในมาตราแม่กลจะมีอยู่5ตัวด้วยกันที่เป็นตัวสะกดนะคะนอหนู ยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงแล้วก็รอจุฬานะคะเป็นตัวสะกดก็จะออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดเต้นตรงตัวเลยนะคะนอหนูสะกด อันชันนะคะอันก็จะเป็นยอหญิงเป็นตัวสะกดยอหญิงก็อยู่ในมาตราแม่กลนะคะชันนอหนูตรงตัวตรงตามมาตรานะคะวานสีน้ำเงินวาน รอจุฬานะคะอยู่ในมาตราแม่กลวออานอวานเวลาสะกดนะคะสีน้ำเงินงอเอะนอเงินนอหนูตัวสะกดนะคะอันนี้ก็คือมาตราแม่กลนะคะ มาตราสุดท้ายนะคะก็จะเป็นมาตราแม่กบ นะคะแม่กบก็จะมีบอใบไม้ปอปลา พอพานฟอฟันพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะแล้วเมื่อออกเสียงก็จะเป็นก็จะเป็นเหมือนบอใบไม้นะคะ ยกตัวอย่างคำนะคะทับทิมนะคะบอใบไม้ตัวนี้นะคะตรงตามมาตราแม่กบกะหรี่ปั๊บนะคะกะหรี่ปั๊บก็จะเป็นมาตราแม่กบนะคะ ตามตัวเหมือนตรงตามตัวเหมือน ตรงตามมาตราเหมือนกันนะคะแล้วก็ต่อไปซิป นะคะ ซออีปอซิปเวลาเราสะกดเราก็จะเป็นซออีบอซิปนะคะแต่ว่าเวลาเขียนเขียนเป็นปอปาปอปาก็อยู่ในมาตราแม่กบเช่นกันค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะในตัวอย่างของการกระจายคำนะคะ คำยกตัวอย่างคำว่าบัวนะคะบัวพยัญชนะต้นก็คือบอใบไม้นะคะ สระก็คือสระอัว นะคะตัวสะกดมีไหมคะไม่มีตัวสะกดเราอยู่ในมาตราแม่กอกาที่เราเรียนผ่านกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะขาวนะคะ ตัวพยัญชนะต้นคือขอไข่สระคือสระอาตัวสะกดคือวอแหวนนะคะอยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ พืช พยัญชนะต้นก็คือพอพานสระก็คือสระอืมสระอือนะคะตัวสะกดก็คือชอช้างนะคะชอช้างพออือดอพืชอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนเสียงอ่านนะคะ เราจะต้องออกเสียงอ่านนะคะของแต่ละคำนะคะ เราถึงรู้ว่าอยู่ในมาตรา ตัวสะกดแม่ไหนนะคะ เมฆหมอกคำอ่านมอเอกอเมฆเห็นไหมคะ เวลาเขียนใช้คอระฆัง แต่เวลาคำอ่านจะเป็นกอไก่และนะคะหมอกเหมือนเดิมนะคะ เมฆก็คือจะเป็นแม่กกถูกต้องไหมคะ หมอกก็จะเป็นแม่กกเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะคำที่สองสัญญาณนะคะ เขียนเวลาเขียนจะเป็นยอหญิงสะกดคำว่าสัน และคำว่ายานจะเป็นนอเนนสะกดนะคะ แต่เวลาคำอ่านเราจะอ่านว่าสออะนอสัน เพราะฉะนั้นยอหญิงก็จะอยู่ในมาตราแม่กลยออานอยานก็จะอยู่ในยอนอเนนก็จะอยู่ในมาตราแม่กลเช่นกัน เพราะฉะนั้นมาตราตัวนี้ก็คือแม่กลแล้วก็แม่กลนะคะ ต่อไปค่ะ ก๊าซพิษ นะคะ แก๊สพิษนะคะ ขอโทษที แก๊สพิษนะคะ เขียนเป็นสอเสือสะกดนะคะ แก๊ส แต่เวลาคำอ่านจะเป็นดอเด็กนะคะ พิษ เขียนเป็นสอฤาษีแต่คำอ่านจะเป็นดอเด็กสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นสองคำนี้ก็จะอยู่ในมาตราแม่กดแล้วก็แม่กดนะคะ สุดท้ายนะคะ ผลลัพธ์นะคะ ผลลอลิงสะกด แต่เวลาอ่านเราอ่านว่าผอโอนอผล เพราะฉะนั้นลอลิงจะต้องอยู่ในมาตราแม่กลนะคะ ลับเขียนเป็นพอพานสะกด แต่เวลาเราอ่านจริงจะเป็นบอใบไม้สะกดนะคะ เพราะฉะนั้น พอพานจะอยู่ในมาตราแม่กบนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็คือกลกับกบนะคะ เรามาฝึกอ่านนะคะคำและประโยคที่มีตัวสะกดมาตราต่างๆกันนะคะ คุณครูขอ แม่ กง แม่กลม แม่เกย แม่เกอเราเรียนมาแล้วนะคะ คุณครูขอข้ามนะคะ สี่มาตรานี้คือมาตราที่มีตัวสะกดเพียงมาตราเดียว เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรามาดูมาตรานี้มาตราที่5เลยนะคะ ก็คือมาตรากกนะคะกอไก่สะกดนะคะ ยักโศกเห็นไหมคะกอไก่สะกดทั้งคู่นะคะ วัคซีนเขียนเป็นคอควายแต่ อ่านเหมือนเสียงกอไก่วกอวักนะคะพักพวกคอควายกอไก่พักเขียนเป็นคอควายนะคะพักนะคะ แต่เวลาอ่านเสียงกอไก่เช่นกัน ก็เลยอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ต่อไปมาตราแม่กดนะคะ วัชพืช นักเรียนดู วัชพืชชอช้างสะกดทั้งสองคำเลยแต่ออกเสียงเหมือนวอะดอวัดนะคะออกเสียงเป็นดอเด็กทั้งคู่เลยนะคะ ก็จะอยู่ในมาตราแม่กด เศรษฐกิจนะคะสอฤาษีกับจอจานนะคะคุณครูเน้นย้ำแล้วว่า3สอเลยสอเสือสอฤาษีสอศาลาจะอยู่ในมาตราแม่กดนะคะเพราะฉะนั้นเห็นสอปุ๊บรู้เลยว่าเป็นมาตราแม่กดนะคะกิจ เขียนเป็นจอจานแต่ออกเสียงเป็นกอไก่กออีดอกิจนะคะก็คือแม่กดเช่นกัน สุจริตนะคะจอจานกับต่อเต่านะคะก็อยู่ในมาตราแม่กดเช่นกันนะคะ ต่อไปมาตราแม่กล สมุนไพร นอหนูตรงตัวอยู่แล้วแม่กลอยู่แล้ว ศีลธรรม ศีลสอลอลิงเป็นตัวสะกดแต่เวลาเราอ่านก็คือสอ อินอศิลใช่ไหมคะจะเป็นนอหนูนะ โบราณสถาน ลาน เขียนนอเนนแต่อ่านลออานอลานนะคะสถานก็เป็นนอหนูตรงตามมาตราอยู่แล้วต่อไปนะคะมาตราแม่กบ นะคะคำว่าซุป เมื่อกี้มีตัวอย่างคำว่าซิปมานี่มาซุปแล้วใช่ไหมคะปอปานะคะ ซออุปอซุปน้ำซุปนะคะแต่เวลาเขียนคำอ่านก็คือ จะเป็นบอใบไม้นะคะทะเลสาบอันนี้ตรงตามมาตรา ทะเลสาบเป็นบอใบไม้นะคะบางคนนักเรียนชอบเขียนเป็นปอปลาถ้าปอปลาจะเป็นสาบแช่งนะคะแต่ทะเลสาบจะเป็นบอใบไม้นะคะต่อไปโพศพนะคะสอโอบอศพนะคะสะกดเป็นบอใบไม้แต่เขียนเป็นพอพานนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็น คำความหมายนะคะการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงทำให้เรามีความสุขพอเพียงที่นี่ก็คือเท่าที่มีนะคะ เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับนะคะธรรมเนียมก็คือหมายถึงประเพณีแบบแผนแบบอย่างนะคะ โรคมะเร็งของเราไม่สามารถเยียวยาได้แล้วนะคะคำว่าเยียวยาก็คือจะหมายถึงทำให้โรคเนี่ยทุเลาลงนะคะรักษาลงรักษาโรคนะคะ ผมลูกมีผมหยักโศกเหมือนพ่อผมหยักโศกก็หมายถึงผมที่มีลักษณะหยิกน้อยๆนะคะเขาเรียกว่าผมหยักโศกนะคะ และสุดท้ายนะคะถ้าในนามีวัชพืชมาก จะทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตไม่เต็มที่วัชพืชก็คือพืชที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคำพวกนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าตัวสะกดเนี้ยอยู่มาตรา แม่ใดมาตราตัวสะกดใดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอกถึงความหมายนะคะเรียนรู้ในเรื่องของความหมายนะคะ วันนี้นะคะเรามาสรุปความรู้นะคะ สรุปความรู้นะคะ การเขียนเสียงอ่าน ถ้าเราเขียนเสียงอ่าน เราอ่านออกเสียงเนี่ย เราก็จะรู้ว่าคำนั้นน่ะอยู่ในมาตราตัวสะกดมาตราใดนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีหลายตัวเนี่ย ก็จะทำให้มีคำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ละคำเนี่ยบางทีคำเหมือนกันแต่มีความหมายแตกต่างกันนะคะ ก็ต้องดูรูปประโยคนะคะ ต้องอ่านในรูปประโยคด้วยเราถึงรู้ว่าคำนี้มีความหมายรูปแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในกลุ่มไลน์แล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในภาคบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ